ครับ มาแนะนำ DC Power Supply แล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้เป็น DC Power Supply 0 ถึง 30 โวลต์ กระแส 0 ถึง 10 แอมป์สามารถปรับค่าได้นะครับ อันดับแรกให้เราเสียบปลั๊กที่หลังตัวเครื่องได้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม power จากนั้นที่หน้าจอก็จะแสดงผลแรงดันกระแสนะครับ แล้วก็วัตต์อาวนะครับ ตัวนี้ถ้าเราต้องการ กระแสแรงดันเอาพุตเท่าไหร่เราสามารถปรับค่าได้นะครับ วิธีการปรับก็กดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะครับ เคอร์เซอร์ก็จะเลื่อนไปนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเลื่อนไป หมุนเพื่อปรับค่าขึ้นลงได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้บอร์ดของผม ต้องการ 5 โวลต์นะครับ ผมก็จะปรับเป็นให้จ่าย 5 โวลต์นะครับ กระแสก็เหมือนกันนะครับ ต้องการ ปรับเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถกดแล้วก็หมุนปุ่มได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมไม่ปรับนะครับ ต้องการแรงดัน 5 โวลต์กระแสที่ 200 มิลลิแอมป์นะครับ พอได้ค่าที่ต้องการนะครับ เราก็สามารถกดปุ่มตรงนี้นะครับ เป็น เปิดวงจรนะครับ ให้จ่ายไฟออกมานะครับ ตอนนี้บอร์ดผมก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ จะเห็นว่ากระแสกินอยู่ที่ 0.07 แอมป์นะครับ นอกจากนี้นะครับ มันสามารถ ทำฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือ OCP นะครับ Over Current Protection นะครับ ก็คือถ้าเกิดกระแส สูงกว่าค่าที่เรากำหนดนะครับ มันก็จะตัดวงจรให้นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ Over Current Protection นะครับ กดปุ่มไป ตอนนี้ 0.07 มันยังไม่เกิน 200 นะครับ ผมจะลองกดปุ่มเพิ่มกระแสไปนะครับ 147 ยังไม่ถึง 200 นะครับ พอกดปุ่มเปิดรีเลย์อีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ ฟังก์ชัน OCP เริ่มทำงานก็คือจะตัดวงจรออกนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อท่านใดต้องการ ตัว DC Power Supply ไปใช้งานนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ